หนูอยากจะไปค้าขายกับต่างประเทศค่ะ แล้วสสวจะผลักดัน SME อย่างหนูให้โกอินเตอร์ได้ยังไงล่ะคะ Selamat datang မင်္ဂလာပါ 你好 Xin chào ขยันจังเลยนะคะทำอะไรอยู่คะ หนูต้องเตรียมความพร้อมค่ะ หนูอยากจะโกอินเตอร์ หนูอยากจะไปค้าขายกับต่างประเทศค่ะ ว้าว เก่งจังเลย งั้นขอทดสอบง่ายๆหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ มาค่ะ มะม่วง mango มะเขือเทศ tomato ส้มโอ pomelo จินตหรา แตงโม เก่งมากเลยค่ะ ยอมแล้ว โค้ชคะ ถ้าหนูอยากจะพาผลไม้ของหนูไปอวดชาวต่างประเทศ สสว พอจะมีอะไรช่วยหนูได้ไหมคะ ได้สิคะ งั้นเราไปทำความรู้จักกับงานด้านต่างประเทศกันก่อนค่ะ
เราก็จะมีภารกิจหลักๆ 3 ประการด้วยกัน เรื่องแรกคือแพลตฟอร์มที่เรียกว่า ASEAN Access ซึ่งสสว เป็นผู้ดำเนินการให้กับอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ เป็นแพลตฟอร์มเว็บไซต์ที่จะมีตั้งแต่บริการที่เรียกว่า ASEAN Match เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการที่จะทำ Business Matching ให้กับ คู่ค้าที่อยู่ในอาเซียน แล้วก็รวมทั้งที่อยู่ในยุโรปด้วยนะคะ เรื่องที่ 2 คือ Training ค่ะ ผู้ประกอบการที่สนใจจะเข้าสู่ตลาดใดก็ตาม ถ้าท่านติดขัดเรื่องกฎระเบียบหรือวิธีการเข้าสู่ตลาด สามารถทำคำขอมาขอให้ทางสสว จัด Training ให้ผ่านทาง ASEAN Access ได้ เรื่องที่ 3 ที่เราได้จัดหาพี่เลี้ยงที่นักธุรกิจคนสำคัญสำคัญของอาเซียน 10 ประเทศนะคะมาอาสาสมัครช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินธุรกิจให้กับ SME ที่ต้องการจะดำเนินธุรกิจนอกประเทศของตนในกลุ่มประเทศอาเซียน
และสสว จะผลักดัน SME อย่างหนูให้โกอินเตอร์ได้ยังไงล่ะคะ
จริงๆ ผู้ประกอบการสตรีเองอาจจะยังไม่เคยทำงานกับบริษัทขนาดใหญ่มาก่อน ทางสสวเองก็ได้เตรียมนะคะการฝึกอบรม แล้วก็การจัดพี่เลี้ยงไว้ให้กับผู้ประกอบการสตรี เพื่อที่จะสามารถเขียนแผนธุรกิจ แล้วก็สามารถที่จะผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆ ในการจัดซื้อจัดจ้างของบริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ระดับโลกได้อย่างมีความมั่นใจ แล้วก็ท้ายสุดเราก็เตรียมการที่จะทำให้ผู้ประกอบการ ปรับตัวเข้ากับกฎเกณฑ์ระเบียบใหม่ๆ ซึ่งถ้า SME ของเราสามารถปรับตัวได้ ก็จะสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันที่จะเข้าสู่ตลาดโลกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สสวผลักดันขนาดนี้โกอินเตอร์ผ่านฉลุยแน่นอนค่ะ ตอนนี้หนูพร้อมโกอินเตอร์แล้วค่ะโค้ช
SME ไทยต้องดีขึ้น
SME ไทยต้องดีขึ้น SME ไทยต้องดีขึ้น